The riders are coming down to the start of the Czech Grand Prix here in Brno.
เอาละ ครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ MotoGP นะครับโอ้โหวันนี้ครับคู่ปรับของเราครับมาร์ค มาเกซครับ ออกสตาร์ทอันดับที่3ครับโอ้โหในสนามเบอร์โนครับ โอ้ไฟแดงดับครับออกสตาร์ทครับโอ้มาเกซฟาบิโอครับ ลอสซี่ฮะอันนี้ เป็นทางด้านมาร์ค มาเกซครับขึ้นมานำครับตามด้วย KTM และโดวีครับโดกุเตีย ตอนนี้ KTM ของเราครับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับ จากออกสตาร์ทอันดับแรกครับ มาเกตครับนำโด่งครับตอนนี้ครับ โอ้โหเบรกเสียจังหวะครับโดวิเสียบซ้ายขึ้นมาครับตามด้วยโอ้โหอเล็กลินครับ โอ้โห ชนกับ KTM ครับเมื่อกี้ น่าเสียดายไปครับ ทางตรงยาวๆครับ ตอนนี้ตามจีมาร์ค มาเกตอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นอันดับ1เป็นมาร์ค มาเกตครับอันดับ2เป็น KTM ครับ อันดับ3โดวีอันดับลอสซี่ครับ โมบิลิลี่ครับ โอ้โห โมบิลิลี่แซงลอสซี่ได้แล้วครับโอ้โห มาดูโอ้โหฟาบิโอครับกับคัสโลครับตอนนี้ฟาบิโอล่วงลงมาครับอันดับครับ ภาพมุมจากมุมสูงครับท่านผู้ชมครับ มาดูอันดับที่2อันดับที่1กันบ้างครับโอ้โห KTM ของเราครับ ตามหลังมาร์ค มาเกตครับตอนนี้ครับ มาร์ค มาเกตนี่แรงทุกสนามจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เอาครับเข้าสู่รอบที่2ฮะ โอ้โห มาร์ค มาเกตตอนนี้ครับ แซงมาร์คมาเกสขึ้นมาครับในโค้งที่2โอ้โหเสียจังหวะครับมาร์คมาเกสเสียบด้านซ้ายเข้ามาครับ เสียบมาร์คมาเกสอีกทีครับโอ้โหยังไม่ถึงนะครับ โอ้โหเฉือนมาร์คมาเกสขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ มาเกสครับพยายามจะแซงคืนแล้ว ขึ้นมาแซงมาร์คมาเกสได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ มาเกสว่าไงครับ จะเอาคืนในโค้งไหนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหมาเกสครับ ตอนนี้โดเวียบอยู่อันดับ3ฮะ มาเกสครับยังเอาคืน KTM ไม่ได้ครับ Honda ตอนนี้ ในโค้งที่10ฮะ หมายเลข92และ93ครับตอนนี้ครับ โอ้โหแรงไม่ใช่ย่อยครับ KTM โอ้โหมาเกตมาแล้วครับท่านผู้ชมจะเสียบโอ้โหโค้ง14ครับ มาเกตครับออกทางตรงยาวๆครับเข้าสู่รอบที่3ครับโอ้โห โดวีครับลอซี่ตามอันดับมาครับโมบิลี่คาสโลบิเยเลส จวนเมียครับโอ้ นาคากามิครับตามด้วยเปตุชี่ฮะอเล็กมาเกตครับ ตามด้วยเปโก้ครับ พอยปากาโลครับ เลโกนาครับ สาโกฮะ แจ็คมิลเลอร์หรือเปล่าครับโอ้แบดบินเดอร์ฮะ มิเกลริเวล่าครับ เอนโนเน่ครับโอ้โหแล้วก็เป็นอเล็กซิสเอปากาโลครับโอ้โห อภิเลียครับหลังอันดับท้ายครับตอนนี้โอ้โหมาดู KTM ของเราครับขึ้นไปนำมาร์คมาเกสนะครับ ตอนนี้ระยะอันดับ2และอันดับ3ค่อนข้างห่างนะครับ มาเกสจี้เข้ามานะครับในโค้งที่7ฮะ อย่างไร KTM ไม่ได้ครับตอนนี้ เอาครับเข้าสู่ทางตรงครับ อย่างไร หมายเลข92ไม่ทันครับหมายเลข93มาร์คมาเกตครับ โค้ง11ครับโอ้โห ออกทางตรงครับโอ้ ยังเป็นโดวิกับรอสซี่ครับตอนนี้ช่วงชิงอันดับที่3ครับ ออกโค้ง14มาครับเข้าสู่รอบที่4ครับท่านผู้ชมครับ KTM ยัง นำ Honda อยู่ครับตอนนี้ โค้ง1ครับ ตอนนี้ครับลอสซี่ยังแซงโดวี่ไม่ได้นะท่านผู้ชมครับ โมบิลี่ คาสโลกับ ฟาบิโอนะ กลุ่มหลังกันบ้างครับตอนนี้ ยังไม่มีใครแซงใครครับโอ้โห โมบิลี่คาสโล ฟาบิโอเบียเลสครับ โดวีฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหสองคันนี้ครับ มาเกตก็ไม่ยอมนะตอนนี้ครับ มีคะแนน น่าจะตามหลัง KTM อยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห ล้อหลังมีสะบัดครับ ลอสซี่จะแซงโดวิได้หรือเปล่าครับในโค้ง10ฮะโอ้โห ภาพจากมุมสูงครับท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าฟาบิโอครับพยายามจะแซงคัตโลเข้ามาครับ คัตโลก็ยังขี่ได้ดีครับโอ้โหดูครับ ยังแซงไม่ได้ครับความแรงของ Honda น่าจะแรงกว่านะ ลอสซี่ก็ยังประคองตำแหน่งอันดับ4ไว้อยู่ครับในโค้ง14ฮะ เข้าสู่รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับมาร์คมาเกตจะไล่ทันหรือเปล่าครับ โอ้ KTM ยังขี่ได้ดีจริงครับ ตอนนี้ระยะห่างเริ่มยืดออกไปนะครับโอ้โหบางเอ้าครับ ฟาบิโอขึ้นมาแซงคาสโลได้แล้ว ตามโดยโมบิลี่ตอนนี้ครับ อเล็กมาร์คมาเกครับจะแซง KTM ได้หรือเปล่าครับ อยู่ในโค้ง8ครับเหลืออีกไม่กี่โค้งครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มาลุ้นกันครับมาเกตจะจบอันดับที่เท่าไหร่สนามนี้ฮะ โค้ง11ครับท่านผู้ชมตอนนี้เหลืออยู่2โค้งครับโอ้โหโค้ง12ครับ โอ้โหออกโค้งมามียกครับ โค้ง13ฮะ เอาละครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายเลยเข้าเส้นชัยครับท่านผู้ชมครับ มาเกตครับโอ้ยังตามไม่ทันอยู่ดีครับ เอาครับตอนนี้คะแนนโอ้โหก็นำมาร์คมาเกตอยู่24แต้มนะครับ209คะแนนครับ มาร์คมาเกตมี185คะแนนครับตอนนี้โอ้โห2คันนี้ครับช่วงชิงตำแหน่งกันน่าดูครับ Honda ครับคะแนนทีมก็นำอยู่294แต้มครับโอ้โห นำ KTM อยู่74แต้มนะครับ ผู้สร้างครับของ Honda นำครับ
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party.
คว้า ชัยชนะไปอีก สนามนะ ครับสนามนี้เก็บได้ อีก 25 แต้มครับ ความภาคภูมิใจครับ เล่นไม่เก่งนะครับสนามนี้ หากท่านผู้ชมครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
These days, the podium is extremely valuable. MotoGP has never had so many competitive riders at the same time. Today, they were at their best and they deserve to celebrate. The level of the championship is only getting better. Consistent results seem to be the secret to a good season.